สวัสดีครับก็อยู่กับผมต้น Channel นะฮะวันนี้เราก็จะมารีวิวรถคันนี้กันเลยนะครับรถ
เว็บอะไรครับ
เวฟคันนี้เวฟ 110i นะครับ
ตัวแรงใช่ไหมครับ
ตัวแรงครับของ B4 นะครับ ก็มาดูอันแรกอย่างแรกกันเลยเอาชุดหน้าก่อนนะครับ ก็อันนี้ขอบนะครับขอบโยโกนะฮะ ซื้อคู่ละ กี่บาทวะ ตอนนั้นคู่ละกี่บาทคู่ละพันกว่ามั้งผมก็ไม่รู้นะครับผมนานแล้วครับขอบโยโกนี่ใหม่อยู่นะครับขอบโยโกนะครับ
เห็นปะ
โอ้โห แล้วขอบโยโกเสร็จแล้วนะฮะมีใครมาวะ อ๋อแล้วก็ จานนี้นะจานซื้อมา90กว่าไม่ถึง100นะครับ รวมค่าส่งก็ถึง100นะฮะ ก็เฟรมใหม่เลยครับเฟรมใหม่นี่ซื้อหลายพันอยู่นะไม่จำแล้วครับ อะไรอีกครับก็เบรกนี้ซื้อ Lazada ครับ ก็ หลักร้อยกว่านะครับก็ไม่อยากจะโม้ครับ
ปอกแฮนด์นะครับ
ปลอกแฮนด์อันนี้ซื้อนานแล้วครับซื้อนานแล้วไม่รู้ราคาแล้วครับไม่รู้นะครับ แล้ว เป็นอะไรอีกครับ
อาร์มอะไรครับเนี่ย
อาร์ มหนุ่ยครับอาร์มหนุ่ยอาร์มย่น3 นิ้วนะครับจาง อาร์มย่น3 นิ้วอันนี้ นี่ประดิษฐ์เองนะไม่ใช่ประดิษฐ์ดีพ่นสีนะครับ
โชคอะไรครับโชคเวฟเหรอครับ
ชุกเว็บครับชุกเว็บ110i นี่แหละครับของมัน นี่ก็ท่อของไม่ใช่ของเว็บของเว็บอะไรอ๋อ
ท่อเดิม
ท่อเดิม ท่อเดิมของเว็บอะไรไม่รู้อะผมไม่รู้นี่ก็ของอะไร ว่า คาร์บอนนะครับ ผมก็ไม่รู้ราคาแล้วนะเบาะเอกนะฮะเบาะเอกทำให้ร้านนะฮะ ทำที่ร้านไม่ใช่ชงเชงนะฮะ
บอกเอกโคโลนะครับ
เบาะเอกโคโล
มีแต่ขี้ฝุ่นครับ
เบาะเอกโคโลนะครับก็เราจะมาเปิดเบาะให้โชว์เลยนะ ดูนี่นะฮะ ใต้เบาะไม่มีแล้วครับไฮโดรลิกครับ มีอะไรแล้วครับจังหวะนี้
มีกล่องอะไรไหม
กล่องนี้ก็เชื่อมออกมานะกล่องนี้เอาตั้งแต่ตรงนี้มาตรงนี้นะครับ
กล่องเดิม
นี่กล่องเดิมนะไม่ remap อะไรเลยครับ กล่องเดิมนะ ชุดหน้าของเคปล่าคาร์บอนอันนี้นะฮะ ผมก็ราคาอยู่ที่100กว่าๆนะฮะเกือบ200นะครับ แล้วก็ ชุดขาตั้งนะฮะขาตั้งอัน120มั้งผมได้เห็นในซาร่านะ เป็นสเต็ปของโซ่กันต่อนะ โซ่ข้างนี้นะฮะโซ่เป็น ไล่สเตอร์15 32นะฮะ แล้วก็โซ่ของพระอาทิตย์นะครับ อันนี้ของไทเทนะฮะ200กว่ามั้งครับ
คันเกียร์
ไม่รู้คันเกียร์ครับ ไม่
กองอะไรครับ
กองเหล็กครับกองเหล็กปากใหญ่สุดอะปากใหญ่สุดอะกองเหล็กนี่นะฮะกองออกข้างนู้นครับ กองก็ออกข้างนู้นหลด1 นิ้วครับหลด1 นิ้ว
อันนี้
หลด1 นิ้วนะ
ขนาด สเต็ปเครื่องเท่าไหร่ครับ
สเต็ปเครื่อง เคมท่อสเตอร์มาครับผมก็ไม่รู้เลยนะ ก็โคมไฟหน้าดูโคมไฟหน้าโคมไฟหน้าพ่นสีเองนะสีดำนะฮะ โคมไฟหน้ามีอะไรอีกสเต็ปเครื่องอะไรอีก โซ่อะไรมีอีกไหม คนสเต็ปเครื่อง ที่ยืดท่อเนี่ยที่ยืดท่อเรามีอีกเราลืมรีวิวไปนะฮะยืดท่อนี่ครับ อันไม่กี่ร้อยอะครับ
กี่บาทครับ
ลองค่าส่งลาซาด้า ไม่มีอะไรเลย ด้านหลังนี่ด้านหลังนี้อีกนะฮะ ซื้อมาได้วันเดียวนะหมากัดนะฮะทุกคนหมากัดนะ
นี่อะไรครับ อันนี้มากัดเลยครับ
หมากัดครับไม่ใช่รอยไหม้นะครับหมากัดซื้อมาได้วันเดียวครับ ก็ทำเชงนะฮะเชงตัดอะไรดุมอีกหนึ่งอย่างดุมลาซาด้านะดุมชุบนะครับ
ไหนครับดูชุบเหรอครับ
ดุมชุบเนี่ยไม่กี่200-300มั้งครับ บึกใหม่เก็บหมดนะครับคันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อมีการคลิปใหม่เราจะได้แจ้งเตือนนะครับทุกคนบ๊ายบาย